ตอนนี้กำลังทดสอบเครื่องครับ โอ้มีครบทุกอย่าง รุ่นนี้ปั่นไม่ได้แล้วเนี่ย ที่ปั่นหายแล้ว จักรยานมอเตอร์ไซค์ห้าง มอเตอร์ไซค์ห่าง มอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเมิน ถอยเสียฮอน มันต้องดึงไปทางนี้ อืม